บ่ต้องมาหัวซาภาษาผู้หญิงขี้เหล้า ให้อายหักกับเขาให้เจ้าไปพอชีวิตใหม่ แนวที่มันบ่ดีก็ขอให้ทิ้ง มันไป บ่ต้องมาสนใจตราบใดที่ยังบ่ตายอายอย่ามายังให้เห็น อย่าทำเป็นห่วงกัน มือที่อายเลือกเขาคนนั้นคือบ่คิดพอแน่จักหน่อย ว่าคนที่มันถึกบ้า เสียน้ำตาบ่น้อยถึงบ่ลืมน้องสิค่อยๆเฮ็ดใจ น้องมันขี้เหล้าน้องมันขี้เมา ขาดไอ้ก็แค่เงาแต่ขาดเหล้านั้นบ่ได้มีแน่คิดฮอดแต่บ่อยากได้ ผู้ชายบ่ฮู้จักพอที่มันห้องให้บ่ได้เรียกร้องแค่หัวใจบ่แข็งคือคอแค่คิดพอ ตอนที่เฮานั้นยังหากัน
ต้องกลายเป็นขี้เหล้า แบบบ่ได้ตั้งใจ โอ้ยเหล้าขวดนี้มันบ่เคยฆ่าไผตายคือกับโจ เป็นทีมงานบ่มีมือสวงให้คนทวงเขาเอิ้นบักขี้เมาเบิดขวดนี้ก็เส้นคือเก่า ถึกทิมแห่งเมาพวกเก่าบ่มีมือสวง
น้องมันขี้เหล้าน้องมันขี้เมา ขาดไอ้ก็แค่เหงาแต่ขาดเหล้านั้นบ่ได้มีแน่คิดฮอดแต่บ่อยากได้ ผู้ชายบ่ฮู้จักพอที่มันห้องให้บ่ได้เรียกร้องแค่หัวใจบ่แข็งคือคอแค่คิดพอ ตอนที่เฮานั้นยังหากัน น้องมันขี้เหล้าน้องมันขี้เมา ขาดไอ้ก็แค่เหงาแต่ขาดเหล้านั้นบ่ได้มีแน่คิดฮอดแต่บ่อยากได้ โอ้โอ้ ที่มันห้องให้บ่ได้เรียกร้องแค่หัวใจบ่แข็งคือคอแค่คิดพอ ตอนที่เฮานั้นยังหากัน เศร้าสาทอเขาบ่มาคน ขี้เมา
น้องอามชุติมาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมเช่นเดียวกันรายการโต๊ะหนูแหม่มคุณผู้ชมค่ะพอบอกว่ารายการโต๊ะหนูแหม่มเป็นรายการสดปุ๊บเนี่ยเวลาเชิญนักร้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนจะแบบเลี่ยงทำไมทำไม
กลัว มันตื่นเช้าค่ะ เพราะว่า เพราะว่านอนดึกค่ะ แล้วก็เสียงมันยังไม่มา
แล้วได้นอนหรือยังคะเมื่อคืน
นอนนอนนิดหน่อยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเช้ากลัวไม่ตื่น
โอ้ไม่ได้ตื่นเต้นว่าจะมารายการคุณผู้ชมค่ะกลัวไม่ตื่นงั้นเอาเก้าอี้มาเรามานั่งคุยกันดีกว่าน้องอาร์มค่ะจริงๆคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติกับรายการโต๊ะหนูแหม่มมากๆเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสเจอกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ปกติได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนาม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วก็ไม่เคยจินตนาการว่าเอออาร์มนี่เป็นใครชุติมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
ค่ะ
พอมาเห็นตัวจริงแล้วแบบน่ารักคุณผู้ชมค่ะแบบฉบับกระเป๋ามากกำลังแบบไซส์กำลังพอดี
เหมือนหมากระเป๋าใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไซส์น่ารักไซส์น่ารักเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่า
ขอบคุณ ชื่อเพลงว่าแค่ขี้เมาค่ะ
ใครเป็นคนเขียนตัวเองเขียนเอง
ใช่แล้วค่ะ
กี่ล้านวิวแล้วคะตอนนี้
อันนี้รวมกันก็เกือบ ยี่สิบ ล้านวิวค่ะ
คุณผู้ชมตบมือค่ะทีมงานรออะไร สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะอ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีผับในเขาจัดโซนนิ่งที่มันปิดตีสี่แล้วสำหรับอาชีพที่เราร้องเพลงเนี้ยเราต้องกระเถิบไปปิดตีสี่กับเขาด้วยไหมอ่ะ
อุ้ยอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าภาพแล้วแล้วแต่ร้านว่าเขาให้เราขึ้นเวลาไหน
อือ
ได้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่ หัวค่ำไปถึงตีสี่เลยก็เลือกเอาได้ช่วงเวลาไหน
คิวเป็นยังไงตอนนี้
คิวก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
แน่นไปถึงชาติหน้าหรือยัง
ยังยังยังไม่แน่นนะคะ ยังจ้างเข้ามาได้อยู่ค่ะ
<laughs> ยังได้ใช่ไหม
ยังได้ค่ะ
ยังได้คุณผู้ชมค่ะมีเมื่อกี้แอบคุยกันเล็กน้อยในระหว่างที่ซ้อมเพลงมีทั้งแบบรับเชิญถ้ารับเชิญเล่นนานไหมลูก
ใช่ค่ะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ถ้าเป็นรับเชิญเนาะแต่ถ้าเป็นแบบเต็มวง
ใช่ค่ะ เอิ่มชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงนั่นแหละเผื่อเราลีลาโอเอเล่นมุกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
สไตล์ของอาร์มเวลาเล่นบนเวทีเป็นยังไง
ก็เป็นเออ
entertain ไหม
ก็เอน entertain บ้างหนูจะชอบแบบว่าถ้าพูดเนี่ยมันมันจะพูดเยอะเกินไปพูดมากนิดนึงถ้าแบบเจอแบบถ้าอารมณ์มันได้ feel มันได้มันคุยสนุกก็จะคุยเยอะนิดนึงจนอ้าวลืมร้องเพลงนี่หว่าอะไรเงี้ยก็มีค่ะใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเพลินเนาะมันเพลิน
มันเพลินค่ะใช่
คิวแน่นตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นปีนี้จากจากปีนี้เป็นต้นไปน่าจะเป็นเวลาของสาวน้อยคนนี้แน่นอนคุณผู้ชมเอาจากที่เริ่มต้นปีเห็นบอกว่าเพิ่งฉลองขึ้นบ้านใหม่ ฉลองปีใหม่ด้วยแล้วก็ฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยที่ไหนคะ
ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
นี่คุณผู้ชมค่ะบ้านนี้ตั้งใจสร้างให้
นี่
ให้ใครเป็นหลัก
ให้คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลัก ใช่
อือฮึ
แล้วก็ทีเนี้ยบ้านเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัดเลยอ่ะยังไม่ได้สร้างแค่ต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรายังมันขาดอะไรเอ๊ะมันขาดอะไรสักอย่างเหลือหรือว่าเหลือบ้านหน้างั้นเราสร้างบ้านดีกว่าเพราะว่า กลัวมันจะมีโควิดหรือว่าโรคระบาดอะไรเข้ามาอีกแล้วทำให้เรามัน
ไม่รู้
ชะงักไป
ไม่รู้จะไปอยู่รวมตัวกันยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เผื่อว่าเราต้องแบบต้องไปอยู่ก็อันนี้ก็เป็นบ้านหลักของเราแต่ตอนนี้ให้พ่อแม่อยู่ไปก่อน
ใช่ค่ะ
อยู่ไปก่อนเป็นหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปอยู่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไง
ก็ดีใจมากๆเพราะว่าเขาเขาไม่คิดอยู่แล้วว่าเราจะจะทำแล้วเขาก็ไม่ได้บอกให้ให้เราสร้างบ้านอะไรเลยเพราะว่าหนูซื้อบ้านที่กรุงเทพแล้ว
อือหือ
ใช่ซึ่งแม่เนี่ยมาอยู่กับหนูด้วยคุณพ่อก็ดูแลที่บ้านเลี้ยงไก่ทำแบบทำสวนทำไร่ทั่วทั่วไปค่ะ
อือหือ อันนี้ก็คือเอาไว้ไปกลับเนาะ
ใช่เวลาเรากลับบ้านจะได้แบบมีที่นอนที่แบบมันนุ่มๆนอนอะไรอย่างเงี้ย
แอบถาม อ่าฮะ ใช่ แอบถามราคาได้ไหมอ่ะเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
ได้ค่ะอันนี้ประมาณสามล้านค่ะ
อุ้ยกำลังน่าอยู่
น่าอยู่ค่ะเพราะว่า
เนาะกำลังน่าอยู่เลยดูดิอุ้ยน่าสวยใครออกแบบเนี่ย
อันนี้มันเขามีแบบมาให้แล้วก็เราเป็นคนเลือกเอง
จิ้มเอา
จิ้มเอาค่ะใช่
เดี๋ยวนี้มันง่ายเดี๋ยวนี้มันง่ายคุณผู้ชมค่ะเวลาจะสร้างบ้านเนาะเขามาพร้อมแปลนแบบเป็นอะไรเลยเราอยากได้แบบไหนให้มันฟิตพอดีครอบครัวเรา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
มีกี่ห้องนอนลูกค่ะ
อันนี้มีสี่ห้องนอนค่ะ
เอาไว้สำหรับแบบกลับไปเพื่อที่จะแบบกินอิ่มนอนอุ่น
กินอิ่มนอนอุ่นค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมค่ะบ้านมันเป็นเป้าหมายของลูกๆทุกคนอยู่แล้วแหละที่จะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็รวมทั้งตัวเราด้วยแต่เห็นบอกมีแบบทองก็ต้องประเคนให้คุณแม่ด้วยประเคนไปเท่าไหร่
โอ้ยอันนั้นนานแล้วค่ะที่ประเคนเพราะว่า
นั่นแล้วเอามารวมดูซิเอาเขามีรูปไหม
ตอนที่แบบว่าทองยังไม่แพงขนาดนี้
เออเออเออ
<laughs> ก็มี
จัดไปเท่าไหร่
หนูให้เรื่อยๆค่ะแต่ว่าถ้าให้แบบเยอะสุดเนี่ยสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม สายเปย์มากเลยสายเปย์
ใช่ให้ให้ให้เรื่อยๆเพราะว่า เหมือนเราเราอยากมีแต่ว่าเราเรา
วันแม่ใช่ไหมอันนั้นวันแม
วันแม่ค่ะใช่ค่ะวันแม่
่วันแม่เออและยังไม่พอนะคะยังมีเงินล้านไปกองตรงหน้าคุณแม่อีก
ใช่ค่ะอันนี้
คุณแม่รู้สึกยังไง
อันนี้เช็คยอดรวมหนูจะให้ของขวัญวันวันเกิดตัวเองให้แม่ แล้วหนูเกิดเดือนสิงหาซึ่งมีวันแม่ด้วยในเดือนเดียวแล้วก็แม่เกิดวันที่สามสิบเอ็ดก็เลยทบรวมเลย
รวบตึงใช่ไหม
รวบตึงค่ะ
รวบตึงสามงานคุณผู้ชมค่ะรวบยอดในวันเดียวเลยก็จัดหนักๆนิดนึงนะเอาเงินล้านไปให้คุณแม่กอดจับจับแบบนี้ถ่ายรูปออกมาแน่นอนเตรียมรับ
<laughs>
เตรียมจัดลานรถทัวร์ไว้หรือยัง <laughs> ตอนเวลาลงรูปมันต้องมีมาทั้งสองมันต้องมีสองกระแส
เตรียมค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นั้น อามน่าจะเคยชินคุ้นชินกับไอ้พวกกระแสโซเชียลใช่ไหม
มีตลอดทุกทุกทุกการเคลื่อนไหว
พอหลังจากอัพรูปแล้วเป็นไงอัพรูปแล้วเป็นไงเคลื่อนไหวปุ๊บเป็นไง
<laughs> เอ่ออันนี้รู้สึกว่าโพสต์เนี้ยจะจะไม่ค่อยมีค่ะแต่ว่าโพสต์โพสต์อื่นๆอ่ะจะมีอยู่เรื่อยๆโพสต์ทองโพสต์โพสต์อะไรต่างๆจะมีแบบอันเนี้ยเหมือนเรานานๆเราให้ทีเราเราไม่ได้ให้แบบ
สเปะสปะ
สเปซสปะใช
แล้วก็ไม่ได้โพสต์แบบ
่
พร่ำเพรื่อรัวๆอ่าฮะ
ใช่แล้วก็ สุขสันต์วันแม่อะไรอย่างนี้เฉยๆโดนว่าอวดรวย
ส่วนใหญ่จะโดนว่าอะไร
อวดรวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
รับมือยังไง
คือก่อนหน้านี้ที่เรายังเป็นเด็กอยู่อะค่ะมันก็ยังปรับปรับกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไม่รู้จะตอบคอมเมนต์ยังไงก็สวนไปเลยไม่ได้อวดอะไรเงี้ยเราก็ไปตอบโต้ทุกทุกคอมเมนต์แล้วมันรู้สึกว่าเราอะเองอะเหนื่อย
อืม อืม เหนื่อย
เหนื่อยค่ะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากๆที่ต้องอธิบายแล้วก็เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
<laughs> แล้วไง อือฮึ
ใช่ก็หลังๆมาก็เราก็มีการอ่าการรับมืออย่างเช่นเราจะไม่โพสต์โพสต์เยอะแล้ว <laughs> เราจะโพสต์ให้น้อยลงแล้วก็จะไม่ค่อยตอบโต้แล้วค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่โพสต์น้อยลานรถทัวร์ก็จะแคบลง <laughs> นึกออกป่ะนึกออกป่ะแต่เมื่อไหร่ถ้าอยากอยากได้ลานรถทัวร์ที่กว้างๆก็โพสต์รัวๆก็โพสต์แต่หนูรู้แล้วเนาะว่าจะประมาณไหนแต่จริงๆมันคือความภูมิใจนะคุณผู้ชมค่ะและอีกอย่างหนึ่งอามเป็นคนหนึ่งที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> รู้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นโพสต์ไว้อันนึงเห็นอามโพสต์ไว้บอกว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวคือไม่ว่าร่างกายจะอ่อนแอขนาดไหนแต่จิตใจห้ามอ่อนแอ อันเนี้ยตอนหนูเขียนนะคะหนูกำลังรู้สึกอะไร
มันมันมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่เข้ามาที่เราไม่สามารถไปพูดกับใครได้ไม่สามารถอ่อนแอให้แม่เห็นได้เพราะว่าถ้าเราอ่อนแอให้แม่เห็นปุ๊บเราสงสารแม่ เราก็เหมือนโพสต์โพสต์ให้กำลังใจตัวเองเพราะว่า
อืม อืม
กำลังใจตัวเองเนี่ยคือสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
ใช่เราสงสารตัวเองที่ ไม่ว่าเราจะเจออะไรมาเราก็ยังเข้มแข็งอยู่ก็ เหมือนให้กำลังใจตัวเองไปด้วยอะค่ะว่าถึงแม้ว่าเราจะป่วยเป็นไข้เนี่ยก็ยังไปหาหมอได้แต่ถ้าใจเรามันอ่อนแอเนี่ยมันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็ง
อือฮึ ไม่ได้ ไม่ได้ เรื่องอะไรที่ทำให้อามชุติมาอ่อนแอ
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานการดูแลคนข้างในในทีมงานของเราอะค่ะ
อือฮึ
ใช่
หนูมีทีมกี่คนคะ
หนูมีทีม
มีนิ้วพอไหมคะ พี่พี่หนุ่มแหม่มเอาให้นิ้วให้ด้วย
<laughs> ก็ถ้ารวมนักดนตรีด้วยก็ประมาณสิบกว่าสิบกว่าคนค่ะไม่ได้เยอะมากเหมือนเมื่อก่อนตอนเมื่อก่อนจะมีแดนซงแดนเซอร์มีทีมงานเยอะคนติดตามเยอะทุกวันนี้เรา
อืม อือฮึ อือฮึ
มินิ
ก็คือก็คือการทำงานนั่นแหละส่งผลเวลาเราเหนื่อยมันจะเหนื่อยสะสมใช่ไหม
ใช่ใช่
พอเมื่อไหร่ที่มันเหนื่อยสะสมอ่ะมันก็จะทำให้ข้างในเราอ่ะอ่อนแอไปด้วย
ใช่ใช่
ถามจริงๆหนูเป็นหัวหน้าผู้คนเหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อยค่ะเพราะว่าเราต้องไม่ได้คิดแค่ตัวเองเราต้องคิดเอ่อเรื่องของทุกคนเราต้องคิดเผื่อคนอื่นเราต้องเห็นเห็นเห็นใจทุกคนแล้วก็ต้องดูทุกๆอย่างให้มันแบบรอบคอบเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการรับงานเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราไปเต็มวงเนี่ยวงเราก็จะได้ทำงานแต่ถ้าไปรับเชิญเนี่ยเราเราบางทีเราเลือกไม่ได้แต่ว่าเราจะได้ไปแค่เราคนเดียวแล้วทีมงานเราจะไม่ได้ไปด้วยจะไม่ได้ทำงานเลยในวันนั้น
มันมันเหมือนว่าทำงานเป็นทีมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เรามีทีมงานที่จะต้องดูแลเวลาหนูเหนื่อยมากๆอ่ะการเอาออกของหนูคือยังไงบางคนอาจจะร้องไห้หนูร้องไห้ไหม
ไม่
ผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เป็นไหม
ร้อง ร้องร้องร้องไห้เป็นค่ะแต่ว่าไม่ค่อยร้องให้ใครเห็นแบบ เป็นคนที่ไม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 ่ค่อยแบบแสดงออก ให้ใครเห็นเลย
จะเก็บใช่ไหม
เป็นคนเก็บในเรื่องเรื่องนี้เลยใช่
แล้วอันไหนที่ทำให้น้องอาร์มแข็งแรง
ก็กำลังใจจากพ่อแม่
อือฮึ
จากคนที่เข้าใจเราคนอ่าเพื่อนพี่น้อง
อือฮึ
คนที่เขาเข้าใจเราอะเราคุยด้วยอ่าหนูจะมีเพื่อนสนิทหนูจะมีเนสกาแฟเป็นเพื่อน
อืม อือฮึ
เราโพสต์อะไรเรานอยตรงไหนเขาจะรู้เขาจะทักมา คือเราอะไม่ต้องการให้ให้มีใครมาแบบสงสารเราแต่เราแค่ต้องการคนที่เข้าใจเราแค่นั้นเองเหมือนเราได้ปรับทุกข์อะไรอย่างเงี้ยด้วยปรึกษา
อืม เราอยากได้กำลังใจเนาะ
ใช่แค่นั้น
คนที่จะเข้าใจเรามากที่สุดก็น่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเนาะครอบครัวน่าจะเป็นหลักสำคัญเป้าหมาย
เพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ค่ะ
ยิ่งใหญ่ของอาร์มคืออะไรที่ทำให้เรายอมเหนื่อยทุกวันนี้
เป้าหมายเลยคือหลักๆเลยคือพ่อแม่
อืม
คือน้องหนูมีน้องสาวที่เรียนอยู่มสามค่ะ
อืม อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ก็แบบ
มีน้องกี่คน
คนเดียวค่ะ
คนเดียวโอเค
ใช่ค่ะน้องเรียนอยู่แล้วก็เหมือนเวลาเรามองเห็นเขาแล้วก็รู้สึกว่า
อือฮึ
เออมีกำลังใจในการทำงานเราเหมือนเราต่อสู้กับอะไรสักอย่างเพื่อคนคนนี้เพื่อคนข้างหลังเรา
อืม
มันก็ไม่เหนื่อยมันก็หายเหนื่อย
เนาะ เมื่อไหร่ที่เราเห็นคนข้างหลังเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่ดีกว่าที่เราเดินมาจากด้วยกันเนาะมาด้วยกันแบบด้วยความยากจนคุณผู้ชมค่ะแต่พอมายืนข้างหน้าแล้วเราเป็นคนที่ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหัวหน้าทีมมันก็ต้องเข้มแข็งทั้งร่างกายและก็จิตใจสมแล้วกับที่เราเห็นความสามารถของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ไม่ได้มีความสามารถแค่นี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าความสามารถในการร้องและการเขียนเพลงของเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงขนาดต้องบอกว่านักแต่งเพลงชั้นครูครูสลาเคยชมด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อาร์มชุติมานะครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าของผลงานเพลงดังๆใน YouTube และก็มียอดวิวถล่มทลายต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าบอกว่าอาร์มชุติมานี่ ส่วนใหญ่ก็รู้จักแต่ก็ยังมีส่วนใหญ่ยังสงสัยอยู่แต่ถ้าบอกว่าคนคนนี้คือคนที่เขียนเพลงผู้สาวขาเลาะให้กับลำไยไหทองคำ อาร์มชุติมาครับปรบมือให้ด้วยครับ เป็นนักแต่งอัจฉริยะนะลูก อายุไม่ถึงยี่สิบเขียนเพลงทุกเพลงดังหมดเลย
ค่ะ
นะครับเป็นผู้หญิงที่ที่มหัศจรรย์แห่งยุคสีห้องเพลงยังให้ฟัง
อดีตเคยพังค่ะ
เป็น อดีตเคยพังแต่ว่าปัจจุบันนี้ดังไปแล้ว <laughs> น้องอาร์มชุติมานะครับแต่งเองร้องเอง
ฮักไผก็ฮักจริงบ่เคยคิดสิทิ้งสิปา แต่บางเวลาคนก็ซาว่าน้องตอแหล
น่า โอ้โหดูเขียนสิดูไปเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
หาว่ามัวผู้ ชายทั้งที่น้องเป็นคนพ่ายแพ้
ทำไมไม่เลือกเพลงนี้มาร้องอ่ะอยากฟังอ่ะชอบคำว่าตอแหลอ่ะ หนูเขียนเองไหม
เขียนเองค่ะ
แสดงว่าหนูร้องเพลงทุกเพลงจากจากการเขียนของหนูเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะเริ่มเริ่มจากการเอ่อร้องเพลงก่อนแล้วก็ ค่อยไปศึกษาศึกษาแบบเหมือนเราชื่นชอบครูสลา
ไอดอลใช่ไหม
ไอดอลค่ะ
แล้วแล้วได้รับคำชมจากไอดอลวันนั้นรู้สึกยังไง
รู้สึก
มันฟูฟ่องเลยไหม
มันฟูแล้วมันก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจแต่งเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
กลับไปจัดกี่เพลงแต่งกี่เพลงหลังจากวันนั้น
อุ้ยอันตอนนั้นจัดประมาณ สามสามสี่เพลงใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าครูไม่บอกก็จะไม่มีใครรู้ว่าผู้สาวขาเลาะที่ลำไยใช่ไหมลำไยเป็นคนร้องคุณลำไยคุณผู้ชมแต่ว่ากลายเป็นเรานึกตลอดเลยว่าเด็กผู้ชายต้องเป็นคนเขียนผู้ชายมีอายุแล้วแต่พอมารู้ว่าเป็นหนูนะแบบมันเซอร์ไพรส์อ่ะคนทุกคนเซอร์ไพรส์เหมือนที่ที่พี่เป็นไหม
เป็นค่ะส่วนส่วนมากจะค่อนข้างแบบ ว้าวว่าเอ้ยแต่งได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แล้วแล้วจุดเริ่มต้นในการเขียนเพลงมันมันมาได้ยังไงลูก
มันเกิดจากเราชอบร้องเพลงค่ะเราอยากเป็นนักร้องแต่เราไม่ได้เสียงดีขนาดนั้นแบบไม่ได้เสียงดีที่แบบประกวดแล้วมันจะชนะอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม อืม อืมอืม
ใช่ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะแต่งเอง เราก็รัดแบบว่าไม่ต้องไปประกวดเป็นทางลัด
อืม
ถ้าเราแต่งเองเราก็ได้เป็นนักร้องเลยแต่ถ้าเราประกวดเราไม่ชนะ
แล้วการแต่งเพลงนะคะมันมันมีกฎกติกาอะไรของมันหนูหนูรู้เรื่องกฎไหมหรือว่าเขียนไปเลยอยากเขียนอะไรก็เขียนอย่างนี้เออ
เขียนไปเลยค่ะหนูหนูไม่ได้มีความรู้เรื่องการเขียนเพลงหนูไม่รู้ว่าต้องมีโครงสร้างยังไงต้องมีคำสวยคำคำคำอะไรเขาเรียกคำคล้องจองอะไรยังไงไม่ไม่ไม่มี
เออเออตาม feel
ตาม feel แค่เราฟังแล้วเรา มันมันลื่นหู
มันใช่มันใช่
มันใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วคำที่หนูใช้อ่ะมันมาจากอะไรบ้างจากกลุ่มเพื่อนๆหรือจากในสังคมที่เราที่เราเจอเจอ
มันก็เป็นภาษาถิ่น มันเป็นภาษาที่เราใช้กันทั่วไปเป็นภาษาบ้านๆ
อ่า อืม
ยิ่งคำที่มันเป็นภาษาลึกๆมากๆเนี่ยเราชอบ
อืม
ชื่นชอบภาษาคำที่มัน บ้านๆดิบๆเลย
อย่างตอแหลเมื่อกี้คุณผู้ชมก็ใช้ได้นะอย่างผู้สาวขาเลาะอ่ะถ้าไปฟังไปอ่านดูดีๆมันก็จะมีคำที่แบบทันสมัยในยุคนั้นๆมันก็คือในหนูจับเอาปัจจุบันนั่นแหละมาใส่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อือฮึแล้วกลายมาเป็นนักร้องได้ยังไงเข้าตา
อ่าคำนั้นเลยค่ะคำว่าตอแหลเลยค่ะหนูหนูแต่งแล้วหนู
เพลงแรกที่หนูแต่งคืออะไรลูกขอโทษ
เอ่อบอกขวางทางอ้ายค่ะ
บ่อขวางทางไอ้คือเพลงนี้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้อดีตเคยพังค่ะ
ไม่ใช่ อดีตเคยพังอ่า
บอกขวางทางอ้ายก่อนเสร็จปุ๊บมาอดีตเคยพังแล้วก็ลงโซเชียลเรามีแค่โซเชียลในมือมีแค่ Facebook เราก็ลง Facebook ลงไปปั๊บอาจารย์ประจักษ์ชัยมาเห็น
อืม
ก็เลยแบบชอบคำว่าตอแหลเหมือนกันค่ะชอบก็เลย
ชอบใช่ไหมทุกคนชอบใช่ไหมแม่
ใช่ ชอบชอบแบบว่าเอ้ยมันกล้ามันกล้าได้ไงไอเด็กคนนี้มันมันกล้าเอาคำแบบนี้มันใช้ได้ไงคือมันเป็นมันก็ไม่ได้เป็นคำหยาบนะแต่มันเป็นคำแรงที่แบบ
อืม
ที่เขาไม่ใช้กันค่ะ
ไม่ไม่ ถ้าใช่จริงๆคุณผู้ชมค่ะคนพูดทั่วไปอ่ะเข้าใจได้นึกออกไหมเราพูดเล่นพูดหัวพูดแบบแซวเล่นกันเองหรือจะโมโหกันเองมันไม่ได้ออกสื่อไงแต่มีคนกล้าที่จะเอามาออกสื่อแล้วมันอยู่ในในใน
ใช่ใช่ใช่
ในเมโลดี้หรือในเพลงมันก็เลยดูแบบมันใช้ได้อ่ะมันกลมกลมกล่อมอ่ะ
อ่าใช่ใช่ ใช่เหมือนเหมือนในเพลงเนี่ยมันจะสื่อสื่อถึงว่าเรา คนนั้นคนนี้ว่าเราตอแหลแต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่เราแค่เคยเจ็บมาเคยพังมาแล้วก็เลยเลือกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
เพลง หนูเขียนเพลงไหนที่มันได้ยอดวิวตั้งแต่แรกตั้งแรกๆแล้วมันเป็นตัวบอกว่านี่แหละคือทางของฉันในการเขียนเพลง
น่าจะมีแค่นี้แหละค่ะเพลงสองเพลงเนี่ยก็ก็
สองเพลงบอกขวางทางอ้าย
ใช่ค่ะ
กับเอ่ออะไรนะพังพัง
อ่ะอดีตเคยพัง
อดีตอดีตเคยพังอ่า
อดีตเคยพัง ใช่ค่ะ
ได้กี่ได้กี่ วิว
อดีตเคยพังร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าล้านค่ะประมาณเกือบสองร้อยล้าน แบบเป็นเพลง
ณปัจจุบันนี้ใช่ไหมณปัจจุบันแต่ตอนแรกที่ปล่อยไปได้เท่าไหร่
ณณปัจจุบันใช่ หนูลงโซเชียลสองวันหนูได้ห้าแสนจากผู้ติดตามไม่มีอะค่ะหนูรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็คนแชร์เยอะมาก
อืม อืม
รู้สึกโอ้โห
มันบอกเลยว่านี่แหละ
เหมือน เหมือน นี่แหละคือเรามาถูกทาง
อือฮึ
ใช่ค่ะแปลว่าเราทำไม่ได้เพ้อฝันทั่วไปเพราะว่าแม่เนี่ยจะรำคาญมากเลย ทำอะไรเนี่ยแต่งอะไรเนี่ยแต่งเพลงอะไรเนี่ยทำไมไม่ร้องดีๆแม่ก็บอกหนูบอกว่าแม่หนูร้องดีแล้ว
เออเออ อือฮึ
นี่หนูเป็นนักแต่งเพลงเลยนะแม่แม่ไม่เชื่อแม่รำคาญแม่บอก
อือฮึ
ร้องดีๆร้องเพลงที่มันเป็นเพลงสิอันนี้มาร้องอะไรมาเขียนอะไรแต่ร้องมั่วอะไรอย่างเงี้ยใช่แม่ไม่เข้าใจ
และทุกวันนี้แม่บ่นอันนั้นอีกไหม
ก็ไม่บ่นทุกวันนี้แม่บอกว่าให้แต่งเพลงได้แล้ว
แม่ เออแต่งเพลงใหม่สักที
หนูบอก หนูบอกแม่ไม่ได้เหมือนไล่อ่าเหมือนไล่ไปล้างจานนะคะ
อืม
แม่แม่บอกหนูไปล้างจานหนูไม่ล้างถ้าแม่ไม่บอกหนูล้างเอง มันบังคับไม่ได้มันมันอยู่ที่ feel แล้วก็อารมณ์เราอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
ถ้างั้นจะเขียนเพลงต่อไปมันต้องรอใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
มันบังคับได้ไหม
มันมันถ้าคนที่เขาแต่งเก่งๆอ่ะเหมือนอย่างเช่นอาจารย์แต่งเพลงอาอาจารย์นักเขียนเพลงต่างๆเขาทำได้ซึ่งหนูอ่ะไม่ได้เก่งขนาดนั้นค่ะหนูหนูแค่ได้นิดหน่อยเหมือนมันเป็นเป็นพรแสวงเรามากกว่าที่เราพยายามใช่ค่ะ
แต่ละท่านเออ หนูอาจจะต้องรอเนาะ อาจจะต้องรอ รอรอไปเรื่อยๆเก็บประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างผู้สาวขาเลาะเองตอนนี้กี่กี่ล้านวิวแล้วลูก
ใช่ ใช่ค่ะ สี่ร้อยรุดสี่ร้อย
สี่ร้อยไหมสี่ร้อยล้านวิวอะ
สี่ ร้อย
รู้สึกยังไงอะ
มันเป็นความรู้สึกที่แบบเกินคาดมากๆในตอนนั้นนะคะเพราะว่าเรา
อือฮึ
จากที่มีแฟนคลับแค่กลุ่มของคนอีสานค่ะ
อืม
แบบแล้วคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นในฐานะที่เราแต่งเพลงด้วย
ค่ะ
ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วย
เหมือนเรามีแฟนคลับเยอะขึ้นมาใช่
สองเด้งสองเด้ง
ใช่เราก็แบบรู้สึกเท่จังเลย
อืม
จากที่เราร้องเพลงอย่างเดียวแต่งเพลงให้ตัวเองร้องเราแต่งให้พี่
ให้คนอื่นด้วยให้ศิลปินท่านอื่นด้วย
ให้คนอื่นร้องเท่รู้สึกเท่อะค่ะ
มีมีศิลปินท่านไหนมาขอให้หนูแต่งเข้าคิว
มีเยอะแต่หนูไม่กล้า มีเยอะนะคะแต่แต่ไม่กล้าเหมือนเหมือน
ไม่กล้าเรื่องอะไร
ไม่กล้าคิดว่าความสามารถเรายังไม่ถึง
เฮ้ยเขียนเลย
มันไม่
ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเขาเดี๋ยวเขาไปร้องเองลูก
กลัวกลัวมันไม่แบบมันไม่ดังแล้วมันมันจะแบบเหมือนเราแบบอะไรแต่งเหมือนเหมือนเราไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
คิดดูว่าเรามีต้นทุนมาหนูมีต้นทุนเพราะว่าหนูเกิดมาจากครอบครัวที่มีคุณตาคุณยาย
คุณปู่กับคุณยายใช่ใช่
คุณปู่กับคุณยายคุณยายเป็นหมอลำคุณผู้ชมค่ะตระกูลใครเป็นหมอลำลูก
คุณปู่เป็นหมอแคนค่ะแล้วก็คุณคุณยายเป็นหมอลำ
หมอแคน เนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยอะทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เลย
อันนี้มามามาทราบทีหลังนะคะ
เออ
คือไม่รู้มาก่อนแต่ว่าพอพอมารู้ปุ๊บมันทำให้เราแบบยิ่งยิ่งมีพลังในการสร้างงาน
อืม
ใช่
หนูมีต้นทุนมันถึงทำให้หนูได้ทำออกมาดีขนาดนี้บวกกับพรแสวงที่หนูพูดเมื่อกี้เองด้วยรวมทั้งภาพภาพนี้มีภาพไหมภาพนี้มีไหมคือเป็นสาวหน้าฮ้านมาก่อนนะคุณผู้ชมค่ะมีให้ดูมีให้ดูไหมอะ อ่ะมา Windows สี่ Windows สี่ <laughs> คนไหนคนไหนไอตัวจี๊ดตัวไหนตัวไหน
หนูให้ทายค่ะ
อ่ะให้ทายว่าตัวไหน
ให้ให้ให้พี่หนูแหม่มทาย
ฉันว่าไอตัวเสื้อแดงนี่แหละ
ใช่เลย แล้วหนูดูหนูเต้นดิหนูกระโดดทำไม แล้วไม่ใส่รองเท้า
ไอตัวนู้นใช่ไหมตัวในใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวใน
เสื้อแดง
แล้วบอกบอกตัวเองได้ยังว่ากระโดดทำไมก่อน
ไม่เข้าใจเหมือนจะสนุกมาก
มันมัน
ฟิลมันได้
มันมันอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ใช่ค่ะ เอ่อมสองมสองสิบสี่
เนี่ย
สิบสามสิบสี่
คือมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วอะมันมาต้นคือทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ ฝ่ายที่เป็นหมอลำหรือทางภาคอีสานทั้งหมดอะค่ะน้อยคนมากที่จะ ที่จะที่พี่หนุ่มเห็นนะคะจากที่เธอคือที่จะมาฝึกแล้วทำได้น้อยคนนอกจากมีต้นทุนของตัวเองมาก่อนแล้วมันค่อยๆรวมทั้งเรื่องของภาษาเรื่องของสำเนียงทางบ้านเราอีกด้วยเพราะฉะนั้นหนูมีครบเลยอ่ะหนูมีครบอยู่แล้วและอีกอันหนึ่งที่มีครบคุณผู้ชมค่ะคนอะไรก็ไม่รู้ยิ่งโตยิ่งสวยณวันที่ออกรายการเอ่ออะไรนะกับครูสลาเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม้ทองคำฝังเพชรค่ะ
อ่าอันนั้นน่ะฝังเพชรคุณผู้ชมค่ะไม้ทองคำฝังเพชรอันนั้นน่ะว่าหน้าเด๋อๆเพราะยังไม่โตเป็นสาวตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว
<laughs>
<laughs> เห็นบอกว่า
ก็ยังมีเด๋อบ้างเป็นเป็นบางวันเป็นบางมุม <laughs>
สวยแล้วหมอทำให้สวยแล้วหนูทำอะไรมั่งเล่ามาสิโอ
หนูทำจมูกสองสามครั้ง
้ ค่ะ
ทำตาค่ะแล้วก็ฉีดปาก
ตากี่ครั้งตากี่ครั้งครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะใช่ค่ะ
แล้วปากล่ะ
ปากฉีดค่ะหนึ่งซีซี
ฉีด หนึ่งซีซี
แล้วก็ มีหน้าอกด้วยค่ะ
ต้องมีนิดนึงเพราะตัวน้องเล็กมากคุณผู้ชมค่ะนั่งอยู่ตรงนี้ตัวเล็กมากเข้าเอวนี่คือเข้าเอวหนวมนี่เดินลอยได้เลย
ต้องมี แล้วก็มีทำผมอันนี้อันนี้ไม่ได้
อือฮะ
<laughs> ไม่ได้เกี่ยว
อือฮะ
<laughs> ทำทุกอย่างที่คิดว่ามันทำแล้วมั่นใจอะค่ะทำอันไหนที่มันทำได้
แล้วมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจค่อนข้างดีกว่าเดิมขึ้นมาในระดับหนึ่ง
พอใจไหม
พอใจค่ะพอใจแต่ว่า ยังอนาคตยังไม่แน่ว่าจะอยากไปทางไหนอีก
อือฮึ
หนูหนูเมื่อก่อนหนูเคยบอกว่าหนูจะไม่ทำอะไรแล้วซึ่งตอนนั้นมันเป็นความคิดแค่แบบในตอนนั้น
อืม
หนูจะไม่พูดแบบนั้นหนูคิดว่าตอนนี้ โอเคในตอนนี้แต่ว่าอนาคตไม่แน่
เนี่ยทีมงานอะตากล้องตากล้องอะเสียงกันฮึมฮัมฮึมฮัมบอกว่าสวยเนาะ พอไหมพอไหมหรือจะไปจบที่ตรงไหน
ไม่แน่เพราะว่าเอ่ออย่างอย่างตอนเนี้ยจมูกอ๋อจมูกอันนี้เพิ่งทำมาใหม่แต่ก่อนหน้านี้เราคิดว่ามันสวยแล้วแต่มันมีปัญหาเราก็ต้องได้แก้ค่ะ
พี่ชอบอันนี้
อ่างั้นหนูไม่ทำ
มันกำลังลันลันผู้จัดการบอกว่าเมื่อไหร่จะหยุด ฝากบอกให้นางช่วยหยุดด้วยผู้จัดการบอกใช่ไหมไม่เป็นไรของแบบนี้มันเติมเล็กเติมหน่อยได้ตลอดเวลา
มันคือเราฐานเดิมเรามันไม่มีเลยมันก็เลยเหมือนเอียงซ้ายเอียงขวา แบบว่าอันอันนี้จะไม่ใช่ปัจจุบันนะคะอันนี้จะเป็น
มันไม่พอดีสักที
เวอร์ชั่นเก่ากว่านี้ก่อน
สวยทุกอันคิดดูดิตากล้องภาพนิ่งพี่ไม่เคยมายืนตรงนี้อ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มายืนอ่ะคุณผู้ชมค่ะมายืนแชะแชะตรงนี้เลยอ่ะสวยทุกอันอ่ะแต่จริงๆ อาร์มยังทำได้อีกตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่เห็นไหมยังทำได้อีกเติมนิดเติมหน่อยไปเรื่อยๆ ถ้าสวยก็ทำพอใจก็ทำ
แต่แต่ส่วนมากที่ไปเวลาไปหาคุณหมอจะบอกว่าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมีเวลาคุณหมอคุณหมอจะไม่น้องอาร์มทำเลยจะไม่นะคะคุณหมอจะบอกใจเย็นๆลูกยังมีเวลาอีก
ใครเป็นคนบอกใครเป็นคน อืม อืม
ใจเย็นๆคุณหมอไม่ไม่ค่อยแบบแนะนำค่ะคุณหมอแบบให้ดูๆไปก่อน
รักหมอคนนี้ให้รักเลยนะบอกให้คุณหมอแบบว่าจริงใจมากเลยมันต้องค่อยๆทำไปทำทีเดียวแล้วเดี๋ยววูบแล้วเดี๋ยวกลับมาแก้ลำบากทีนี้แก้หนักกว่าเดิมอีกมันก็เลยสวยเป็นระยะระยะคุณผู้ชมค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือเด็กอายุยี่สิบสี่แล้วประสบความสำเร็จ บ้านให้พ่อแม่ก็พร้อมคุณภาพชีวิตก็พร้อมตัวเองก็มีความสุขกับการทำงานรวมทั้งมีทีมงานที่แข็งแรงด้วยรู้สึก ภูมิใจกับตัวเองแบบไหนลองเล่าเป็นภาพให้ฟังหน่อยสิ
อืมก็ภูมิใจที่ ภูมิใจที่ ผ่านทุกๆอย่างมาได้ถึงแม้ว่าบางทีมันจะยากมากๆแล้วก็ ยิ่งยิ่งเราเป็นคนคิดมากอะค่ะเป็นคนคิดมากเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนเป็นคนที่แคร์แคร์คำพูดต่างๆแบบสนใจคนอื่นว่าเขาจะคิดยังไงเขาจะมองไงจนบางทีลืมสนใจความรู้สึกแล้วก็หัวใจของตัวเอง
ตัวเอง อือฮึ
อืมทุกวันนี้เริ่มเริ่มแบบจัดการได้บางทีหนูคิดมากจน อยากอยากอยู่คนเดียวอยากไปอยู่ในป่าบางทีมันก็มีคิดนะคะเหมือนทำไมเรามาเหนื่อยจังเมื่อก่อนเราไม่ได้มีอะไรแต่เราไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยไม่คิดมากไม่ไม่ไม่มีเรื่องทุกข์ใจเลย
อืม
แต่ถ้าถ้าถ้าเทียบกับตอนนี้ มันคุ้มค่ะมันเหนื่อยแต่มันคุ้มมันคุ้ม
อืม มันมันภูมิใจแบบคุ้มค่า
ใช่
กับสิ่งที่เราลงทุนไปเนาะ อ่ะฝากผลงานได้เลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะผลงานของน้องอาร์มชุติมาค่ะ มีหลายเพลงเลยแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังกำลังกำลังหาไอเดียอยู่แม่ไล่ไปแต่งเพลงแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างลูกคะ
ติดตามได้ที่ช่อง YouTube น้องอาร์มชุติมาอาร์มแอะค่ะแล้วก็ Facebook ไอ จี TikTok ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
พี่จะติดตามผลงานหนูตลอดไปขอบคุณน้องอาร์มค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานจากรายการโต๊ะหนูแหม่มภูมิใจนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมกับความภาคภูมิใจของเด็กผู้หญิงที่ชื่ออาร์มชุติมาวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมขาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ